กแห่งซอมบี้ เฮ้ยเพื่อนวันนี้ทำอะไรหรอฮะช่วงนี้ได้ยินข่าวไหมว่ามันมี zombie อาละวาดอะมีนะได้ยินนะอ่าแล้วเองไม่กลัวมั้งเหรอออกมาจากบ้านคนเดียวอะไม่กลัวนะอืมเฮ้ยเพื่อนข้างหลังฮะอะไรอะข้างหลัง ไหนเฮ้ยอ้าอ้าสัตว์ประหลาดกัดฉันซอมบี้เฮ้ยซอมบี้พวกนี้มันไม่กัดแต่มันข่วนอ่ะมันถ้าเราโดนข่วนเราก็จะติดเชื้อเหมือนกันอ้าอ้าโอ้อ้าฮือโอ้ฮือโอ้ยเออฉันลอยขึ้นลอยขึ้นฉันลอยขึ้นเออร่างฉันมันโอ้โหตอนนี้ร่างฉันมันรู้สึกเออเออเพื่อนเฮ้ยเฮ้โอ้โอ้มันกัดฉันโอ้รู้สึกว่าเราจะเป็นพิษโอ้พิษซอมบี้พิษซอมบี้ไปกินคนไปกินคนฮะนายเป็นอะไรกันไปอ่ะนี่เราต้องใช้ปืนเพื่อหยุดยั้งการก่อเหตุครั้งนี้ของซอมบี้เพราะว่าซอมบี้ตอนนี้มันอันตรายมากแต่ชุดเกราะเรียบร้อยมันกัดเราไม่ได้แล้วเฮ้ยปังทะลุสามตัวเออเออเออเฮ้ยเอ๊ะเอาซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาเฮ้ยเอากระสุนกระสุนเติมสิเติมโอ้เออเออมันพุ่งเข้ามาแล้วเออมันพยายามจะกัดฉันแต่มันกัดไม่เข้าว้าโดนกัดเลยเออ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 ถ้าซอมถ้าฉันออกไปฉันก็จะเป็นอันตรายไม่ฉันคือซอมบี้ถือปืนจะทำอย่างนี้ก่อนฉันจะกลายเป็นซอมบี้กันเออ พวกซอมบี้ตอนนี้อาละวาดเยอะมาก ซอมบี้โดนยิงไปก็ไม่ตาย มันจะฟื้นกลับมาทุกครั้ง ตอนนี้ยังไม่มียารักษาโรคซอมบี้ ซึ่งโรคซอมบี้เป็นโรคที่หายากมากที่สุด เพราะว่าโรคนี้ เรายังไม่รู้เลยว่าจะต้องแก้ทางยังไง เพราะซอมบี้ตายแล้วมันก็ฟื้น ทั้งคนที่ถูกจับไปโดยการเป็นซอมบี้เนี่ย ก็มีน้อย คนที่จับตัวได้เนี่ยก็มีน้อยมาก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกซอมบี้อย่านะ แต่ซอมบี้ที่อันตรายน้อยที่สุดคือซอมบี้หัวโหลแก้ว เพราะว่าแค่สะกิดที่โหลแก้วแรงๆ โหลแก้วก็จะแตกและซอมบี้ตัวนั้นก็จะตาย แต่ก็ได้มี นินจาคนหนึ่งเข้ามา เฮ้ยซอมบี้มันกำลังหันหลังอยู่ นี้เราจะต้องใช้ดาบนินจา ของเรา แทงเข้าไป เฮ้ย พลังนินจา เสียงซอมบี้มันจะเบามาก เพราะว่าเสียง ซอมบี้เนี่ยมันจะได้ลอบกัดได้ ทำให้เพื่อนไม่รู้ด้วย เฮ้ย จิ้ม มีดนี้แทงไม่เข้าเนื้อเลย เปลี่ยนมีด โอ้โห มันกระเด็นมา ใช้ดาบอะไรยาวนี้มันแทงไม่เข้าเลย ดาบนี้ละกัน เฮ้ย อือหือ ไอ้เจ้านั่น เปลี่ยนดาบก่อน เฮ้ย ดาบนี้แหละแทงเข้าเนื้อได้ดีมาก ช้า มัน มันยืนนิ่งอยู่ มันยังไม่รู้ตัว ชิง ซอมบี้หนังเหนียวมาก ทำให้เราแทงเขาทะลุตัวมันยากอยู่ เพราะหนังมันเหนียว เฮ้ย มันไม่ตาย จิ้มหัว จิ้มเข้าไปที่หัวมันตรงๆ ถึงมันจะตาย ย่า จิ้ม มันตายแล้ว เรา ทิ้งศพมันไปในถังขยะ ต่อไป ไอ้ซอมบี้ เฮ้ย จิ้ม อือ แม่นั่นแหละนั่นไอ้จิ้มทะลุท้องทะลุ เอ้ย อี อีอันนี้ตาย ต่อไป ข้างหน้าเรา จิ้มเข้าไปที่หัวปัง ต่อไปก็เหลือซอมบี้อีกสองตัวไอ้พวกนี้สู้ได้เพราะว่ามันหันหน้า เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวทำไมเลือดมันเขียว เดี๋ยว อย่ามากัดหน้าฉันนะ อย่ามากัดคอฉันแหละจิ้ม เนี่ย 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 โอ้ยเฮ้ยแต่ซอมบี้โหดที่สุดโอ้ มันถือมันจะถือมันจะยิงลืมแล้วมันยิงปืนมันยิงเข้าออกเฮ้ยเราไม่ยิงปืนไม่เป็นนี่หว่าซอมบี้มันควบคุมร่างกายได้ไม่ค่อยเต็มที่ ต้องจิ้มขามันเพราะว่าบอลชุดเกราะไงแทงชุดเกราะมันไม่เข้าด้วยนี่อ่ะมันติดแล้วมันติดแล้วแบบ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะยิงเราโอ๊ย หันปืนขึ้นฟ้าก่อนเออเพื่อ เนี่ยแทงเข้าไปแทงเข้าไป แทงเข้าไป แทงเข้าไป ตัวขาดตัวขาด มือหักมือหักทำไงดี ซอมบี้เนี่ยโอ้ยเสร็จละโอ้ ฉันต้องพักรักษาตัวนานเลยเนี่ยแขนหัก ทำยังไงดีโอ้ยแขนหักเฮ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วยพวกเรากำลังถูกซอมบี้ล้อมทำยังไงดีอะ ซอมบี้เต็มเลยใช่ ซอมบี้มันเต็มเลยเราจะหนีออกไปกันยังไง ใช่ไหมคุณแก้วมังกรใช่แอปเปิลเราก็ไม่รู้ว่าจะหนียังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะมีตะกันใจปลามา แต่เหมือนจะปลาไม่โดนนะ มาอีกลูกแล้ว เฮ้ยเรามีโดนมั้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระเด็นแรงมากอุ้ย อุ้ย เด้งอู้มันเด้งซอมบี้ตัวขาดอู้หัวแตกอู้ อะไรอ่ะ อุ้ยมันจิ้มแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็บินลงมา แล้วมันก็แทงขาซอมบี้แล้วมันก็แทงโอ้โหอะไรอ่ะเอ้า เขาใช้สั่งการเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ตีดูดิดูดิอุ้ยอุ้ย นี่ดาวกระจายมันโหดมากอุ้ย ใช่ไหมเออเฮ้ยของใครอ่ะทำไมแทงมัน เหลือซอมบี้ไม่กี่ตัว เหลือซอมบี้สองตัว สองสองตัวขาขาดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะหรือว่าจะเป็นไง ท่านนินจาจริงๆด้วย ซอมบี้ตัวนี้นะ เป็นซอมบี้ที่กระจอกมาก หา ถ้าไม่ตาย ฟันตายไม่รู้ตัวชิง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  จ้ะ นี่ถ้าไม่ตายตายไม่รู้ตัวนี่ ตายกันหมดเลยเป็นไงล่ะ พวกซอมบี้ ถ้าไม่ตายกรอบ ลบ เรื่อง กรอบนี้จะทำจะทำความสัมพันธ์ลบ ดี ลงมาได้แล้วปลอดภัยแล้วเออแล้วเราจะลงกันยังไงสูงขนาดเนี้ยกระโดดลงมาเดี๋ยวข้ารับเองรับด้วยดาบฮะ ลงมาลงมาเฮ้ยจะเอาดาบรับผมผมยอมตายดีกว่าเอาเล่นเอาเล่นเอามือรับ นี่อ่ะโอเคโอ้ยเขาตามหัก ช้าข้าคือ ลงไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ชิบทุบอ้าล้มตุ้ม โอเคเฮ้ยเฮ้ยตี จะมากันทำไม ซอมบี้มันเยอะรู้ไหม ใครติดเชื้อซอมบี้ยกมือขึ้นดิ ผมผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ติดก้มหัวลงก้มหัวลงผมไม่ได้ติดนะเนี่ยผมไม่ได้ติดเออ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  อ้าวไปไงล่ะ มันที่บาดเจ็บอะงั้นจะให้ยานี้ไปนี่เอาไป ปุ้ง โอ้ฟุ้งซ่านเลยโอ้ เฮ้ย ผมลุกแล้วผมลุกไหวแล้วผมลุกไหวแล้วโอ้ย ขอบคุณมากครับคุณนินจาใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือซอมบี้เนี่ยตอนนี้มันพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วนะ ซอมบี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นเฟสสองแล้วนะรู้เปล่า ซอมบี้เฟสสองมันจะอันตรายกว่าเดิม อ่ามีเฟสสองแล้วเฟสสองมันจะตัวใหญ่น่ากลัว แบบไอตัวที่มัน มันอ่ามันอยู่ตรงหน้าผมใช่ไหมใช่อย่างนั้นแหละ จัดการมัน ด้วยท่า ชูริเคนสมาสน นี่สมาสนแล้วก็แทง ด้วยท่าชูริเคน แขนขาดแขนมันขาด มันลุ่งมาตุ้มยี่ ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันเป็นน้ำยาเนี่ยเฮ้ยเราพังนะไอตัวนี้มันเป็นน้ำยา ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้ที่ขวดน้ำยาเด้งออกมาจากร่างมันมันจะพุ่งใส่คนที่ต้องเป็นซอมบี้ไม่ผมไม่อยากเป็น ถ้าไม่อยากเป็นใช่ไหม แกเอายานี้ไป พุ่งขึ้นไปปังแกไม่กลายเป็นซอมบี้แล้ว แต่เพื่อนผมมาดิ เพื่อนเคย กลายเป็นซอมบี้แล้วเหรอ โอ้ยเมื่อกี้มันได้น้ำยาไป แล้วผมตัวขาดไปแล้วคงเป็นซอมบี้ที่กระจอก งั้นก็เอายานี้ปาไป โอเค เดี๋ยวต่อ อี พี สองวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ